ເອົາບຸນບັ້ງໄຟບ້ານຫ້ອງແຊງເດີໝູ່ເຈົ້າ ໃຜກະເວົ້າແມ່ນຊື່ນຊົມ. ມື້ນີ້ຄະນະຂະບວນເซิ້ງຂວັນໃຈຊຸມຊົນໝູ່ 1 ໝູ່ 11 ໝູ່ 17 ໂຮງຮຽນຊຸມຊົນຫ້ອງແຊງວິທະຍາ ຊິຂໍເປັນຮອຍເສີມ ສືບສານຕໍ່ປະເພນີ ນຳຂອງດີມາຝາກຕ້ອນ ຊິຂໍຟ້ອນຍ້ອນເສີກອງເບິ່ງກັນນາ.
ວ່າຈັດຂະບວນໃຫຍ່ເດີປີນີ້.
ขบวนที่ 3 นะครับ เป็นที่หนักอกหนักใจกับคณะกรรมการจริงๆ ครับ ผ่านไปแล้วสองขบวน จุดแรกเริ่มนะครับ ขวัญใจชุมชนจริงๆ นะครับ
ฟ้อนมาเบิ่งไงเนี่ย
กรรมการอย่าลืมดูเพลินจนลืมให้คะแนนนะครับ วันนี้นะครับ คัดแล้วนะครับ คัดอีก มีแต่สาวงามนะครับ อายุ 18 ปีทั้งนั้นเลยนะครับ ครับถ้า ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อยากจะ สนับสนุนงบประมาณนะครับให้กับ ชุดนะครับชุดขบวนแห่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 ที่ 4 นะครับ ก็เรียนเชิญได้บนเวทีนะครับ ขอบคุณไปยังชุดชลบหมู่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านกำนันนะครับ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับคณะกรรมการจัดงานทุกท่านนะครับที่มารักษาความปลอดภัยนะครับ มารปภนะครับ เห็นแวบๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ บ้านห้องคองร่องคำนะครับ โอ้หลายๆท่านเลย กว่าจะได้ท่ารำนะครับ ที่อ่อนช้อยและสวยงามขนาดนี้นะครับ เรามีการซ้อมนะครับ ก็ เกือบเดือนนะครับ พี่น้องครับนะครับ มีการซ้อมที่โรงเรียนนะครับ ที่โรงเรียน ชุมชนห้องแซงวิทยานะครับ ครับท่าอ่อนช้อยสวยงามนะครับพร้อมเพรียงกันนะครับ หลายคนอาจจะดูแล้วดูง่ายๆนะครับ แต่ไม่ง่ายนะครับ
ການຟ້ອນສວຍງາມໃນເຜົ່າວັດທະນະທຳ ວ່າຈະຟ້ອນ
ບັງຢູ່ບໍ່? ໂອ້ຍ ຮ້ອນ ຮ້ອນ ຮ້ອນແດດ ຮ້ອນ. ຖ່າຍໄກໆເອົາດອກ.
ขบวนที่ 3 นะครับ ใจ ชุมชน หมู่ 1 หมู่ 11 หมู่ 17 นะครับ นางรำส่วนมากนะครับก็จะเป็นนักเรียนนะครับในส่วนของ โรงเรียนชุมชนวิทยาห้องแซงนะครับ อาจจะใช้สมาธินะครับผ่านจุดกรรมการแล้วนางรำยิ้มให้กรรมการหน่อยนะ การตัดสินนะครับก็สุดแท้อยู่ที่กรรมการนะฮะ ขวัญใจชุมชนนะครับ คุณครูผู้ฝึกสอนนะครับ นางสาวอนันทวดีบุญมากนะครับแล้วก็นางสาวยุวดี สายตายาว นางสาวยุวดีจันทภาเนาะโอ้ยไม่ใช่พงธนพรนะครับโอ้ยลงทีนางสาวเมธาวีนะครับแล้วก็คุณครูดาวเรืองกุมารสิทธิ์นะครับ ให้ครูมุกประกาศดีกว่า ครับ พี่น้องครับปรบมือให้ขบวนที่3หน่อยครับขวัญใจชุมชนหมู่ 1 หมู่ 11 หมู่ 17 ครับโอ้โหมาในจังหวะที่เร่าร้อนจริงๆ
เอาพี่น้องเอาฟ้อนนำกันค่ะม่วนๆนำกัน อันยืนอยู่ค้างก็อย่ายึกยึกซื่อๆได้เอาไอ้ลีโลดค่ะ <laughs> ตามีเบิ้งกันนี่ ฟ้อนซอยกันพี่น้องซอยลูกซอยลานให้ อาดเบิ้งในผู้ใหญ่เพิ่นโม่นแท้น่ะ <laughs> เอาวันโมนวันซื่นสนุกสนานนำกันเนาะค่ะถึงจะแต่งสุด ก็มีทิมภูไทยเนาะพี่น้องเนาะ วัฒนธรรมภูไทย เป็นเสื้อ เป็นผ้าเบง หรือว่าเป็นผ้าถุง ก็ยังเป็นของภูมิปัญญาท้องถิ่นของภูไทยอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ ซอยกันม่วนซื่นสนุกสนาน พี่น้องเฮาเบิ่งเป็นระเบียบเรียบร้อยดีแก ฟ้อนไปนำกันค่ะ ฟ้อนไปนำกัน ม่วนไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ข้างๆ กับฟ้อนเฮอกำลังเจอลูกหลานเฮานำค่ะ พี่น้องว่ายืนอยู่คือ กะยับออกจักหน่อย ยามลูกหลานเฮายกแฮน กะจั่งสิไม่ได้ถืกพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ลูกหลานบางคนก็มีการยกสูง ย้านถืกพี่น้องนะคะ ยกแฮน กางแฮนออก ก็คือพี่น้องเฮายับออกจากลูกจากหลานจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ปี๊ด คือม่วนแกพี่น้อง เอาละแม่ เอาละแม่ จัดไป ไปพี่น้องไป ม่วนนำกัน ม่วนนำกันค่ะ เอ้า เอ้า เอา คืนนี้จะเป็นบุญห้องแสงค่ะพี่น้อง บุญบั้งไฟห้องแสง เอาค่ะพี่น้อง เอาค่ะ โอ้โห ไป
หนักใจแทนกรรมการ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ จะขนาดไหน
อยู่ทางพุ้นก็ม่วนอยู่ ม่วนขนาดเด้อพี่น้องอยู่ทางหลัง ขวัญใจชุมชนนะคะ ขวัญใจชุมชน อาจารย์ผู้ฝึกสอน นางสาวอนันทวดี บุญมาก นางสาวยุวดี คงธนธร นางสาวเมธาวี บุตรวิไล นางดาวเรือง กุมารสิทธิ์ พร้อมผู้ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ฝึกซ้อมไปนำกันค่ะ เป็นฝีมือของอาจารย์กับโรงเรียนชุมชนห้องแซงเนาะค่ะ
เจ็ดครับ ผ่านไปแล้วครับ เสียงปรบมือส่วนตัว
เป็นจากแซงตรงหมู่เป็นเสียงฟ้อนได้บ่ เป็นการฟ้อนได้บ่ เอาพี่น้องฟ้อนขอบคุณคุณลูก ฟ้อนให้กำลังใจขบวนที่ 3 จ้า เอ้า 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 คุณหลวงเด้อ คุณหลวง คุณตา คุณป้า ได้ของใหญ่ค่ะ พี่น้อง เอาไป ไป สุดยอด ขบวนที่ 3 กำลังเคลื่อน กำลังเคลื่อนออกไปนะคะ ก็เป็นขบวนนี้ ขบวนที่ 3 อีกหนึ่งขบวนสุดท้าย สาวสวย หนุ่มหล่อ อันนี้
เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับ ตอนนี้ ยาวครับ รำสดๆ ครับตอนนี้ เอ้า
ยาวครับพี่น้อง ยาวไปครับ ม่วนกันอีหลีครับมื้อนี้
อีก 1 ปีถึงจะได้ม่วนจังซี่ ว่าซั่นนะครับเด้อ ถ้าเกิดยังไงไผอยากม่วนลุกขึ้นมาม่วนนำกัน
อย่าอดอย่าทนเด้นะครับ ต้องออกไปลีลาท่าทางเลย
อย่าเก็บกดคือผู้อยู่ทั้งเวทีเป็นบ่
แม่น เขย่าเขย่า
ครับ ก็สนุกสนานกันไป หยอกล้อกันไปนะครับ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ
เสียงดนตรีเร้าใจขนาดนี้นะครับ โยกย้ายส่ายเอวได้นะครับ
สำหรับท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมาแล้วเหนื่อยนะครับ ก็มีโรงทานนะครับ น้ำดื่มฟรีจากไอคอนโฮม
ครับ ที่อยู่ทางด้านขวามือของเวทีนะครับ
ครับ
หรืออยู่ตามต้นโพธิ์สีทองนั่นเองนะครับ
ครับ ต่อไปก็ร้านไอติมนะครับ สองถังครับ คุณสุทธิพงษ์ บุญเพิ่มนะครับ